ปลาก๋อยเก่ง ลักษณะปลาก๋อยเก่งนะครับ ปลาก๋อยเก่ง มันจะเป็นลักษณะไหนง่อนคืออะไร เชิงคืออะไร ปลาก๋อยคืออะไรนะครับ แล้วปลาก๋อยที่มันเก่งๆเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน นะผมเล่าแบบ เริ่มจากปลาก๋อยก่อนเลย ปลาก๋อยเนี่ยนะฮะต้นตอของเขาเนี่ยนะ ปลาก๋อยเนี่ยต้นไม่ใช่ว่าต้นกำเนิดนะเอาว่าต้นเรื่องแล้วกันนะบางคนบอกต้นกำเนิดอยู่ไหนผมก็ยังไม่ผมก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเลยผมพูดไปก็อาจจะมีอาอาจารย์หรือว่าแบบประเภทแบบ คนที่แบบมีความรู้มากกว่านั้น เขาอาจจะ เขาอาจจะเออไม่ใช่ตรงนั้นนะไม่ใช่ตรงนี้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าตามที่ผมรู้ตอนนี้ผมคิดว่ามาจากแถวภาคเหนือ นะครับผมภาคเหนือหรือว่าแถวลำพูนอะไรเงี้ยแถว ลำพูนลำปางอะไรเงี้ยเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมเชียงรายอะไรประมาณภาคเหนือนะครับ นะผมว่าไก่ปลาก๋อยมาจากที่นั่น และผมก็มีภรรยาอยู่ที่เหนือด้วยแล้วก็ ผมก็ นะครับผมก็ได้ไอ ไปซื้อ ไปซื้อมาดูแล้วว่าปลาก๋อยแท้ๆร้อยๆนี่มันเป็นยังไงนะครับผมมันเข้าข่ายลักษณะปลาก๋อยที่เก่งไหมนะครับ นะ คือวันนี้ถ้าฟังจบนะผมว่าได้ความรู้เยอะเลยนะนะปลาก๋อยที่เก่งเนี่ยไปดูซิว่าที่เรามีมันเก่งอย่างที่ผมพูดไหมว่ามันตีแบบแบบที่ผมบอกไหม ปลาก๋อยร้อยเลยเนี่ยผมเอามาแล้วนะครับผมก็มาเตะ นะเตะกับพม่านี่แหละนะครับ ปรากฏว่า พม่าแบบหาหัวมันยากมาก มันจะมุดอยู่ข้างล่าง มุดอยู่ข้างล่างแล้วมันก็จิกขา จิกขาเสร็จมันก็เตะเลย เตะพม่ายกล้อเลยแล้วมันก็เข้าใหม่ มันเข้าอย่างนี้เลยเข้าทีมันฟึบครับเข้าข้างล่าง แล้วมันก็ไปแอบอยู่หว่างขาบางทีมันก็มุดปีกขึ้นมา ปั๊บ นะครับ มุดปีกขึ้นมามาปั๊บ มันก็กัดตรงแถวแถวตูดนั่นแหละ มันก็บินเลยตุ้มเลยนะครับ นะฮะ มันก็บินเลยนะครับ บางทีก็เข้าปีกซ้ายเข้าปีกขวาแล้วก็กัดแล้วก็กัดมากเลยครับแบบแบบ ถ้าสมมติว่าปากมันหลุดเนี่ยมันมันน่าจะทำงานได้ได้ได้ลำบาก มันใช้ปากเยอะมาก นะครับผมกัดขากัดขาเลือดออกเลยนะ นะครับผมรำคาญมันมากเลยประมาณนั้นนะครับผมนะ แต่ผมก็เอาตีไก่แบบผมก็ตีไก่นวมแหละมันก็เลยแบบ ผมคิดว่าถ้าพม่าถอยหน่อยนึงนี่เขาก็เห็นหัวมันพอดีเลยเปี้ยงเปี้ยงเลยนะผมว่านะ นะ ในมุมมองผมเนี่ยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ทำทั้งพม่าทั้งเชิงผมก็เลยมองว่าอ๋อนี่คือลักษณะปลาก๋อย ลงจิกขา จิกเดือยจิกไปหมดจิกเล็บเท้าเล็บตีนไปหมดจิกไปหมดเลย ขึ้นมาก็จิกหลังบ้าง อ่า เทียปะก๋อยไอ้ร้อยๆเนี่ยมันไม่จิกมันไม่จิกตีหัวจริงเหรอไม่หรอกครับตีอยู่ นะครับบางทีมันก็เท้าบ่าบิน ตีหน้าอกเนี่ย บางทีมันได้หัวมันก็ไปตีหัวเหมือนกันนะครับแต่มันไม่ค่อย ค่อยได้หรอกยกนึงอาจจะได้สองสามครั้ง คือมันได้ตรงไหนมันตีตรงนั้นเนี่ยเป็นไก่ที่ปากเร็วมากเลย นะครับผมแต่ผมดูการเตะแล้วเนี่ย ผมว่า เจอพม่าถอยล่อหน่อยถอยหน่อยนึงอะไรหน่อยนึงนี่ก็น่าจะ น่าจะแบบนั้นเหมือนกันแต่หุ่นไม่ค่อยได้ น่าจะแย่เหมือนกันน่าจะหัวบวมเหมือนกันแต่หุ่นไม่ค่อยได้สำคัญ น้ำหนักสามโล มันไม่สมส่วนประมาณนั้น น้ำหนักสามโลแต่ว่า แต่ว่ารอยชนมันก็น่าจะอยู่ประมาณสองโลเจ็ด ความสูงของมันอ่ะคือรอยชนความสูงคือรอยชน จับอย่างเงี้ยบาน แต่มันเตี้ยล่ำ แล้วมันจะไปเปรียบยังไง นะ ถ้าเขา หนักสามโลเท่ากับมันเนี่ยเขาลอยชนสามโลสามโลเขาลอยชนประมาณสามโลหนึ่งเนี่ย ตัวเองลอยชนสองโลเจ็ดอย่างเงี้ยก็สนุกเลย นี่ครับหุ่นก็ยังไม่ค่อยได้หมายความว่ายังเอามาเป็นจริงเป็นจังไม่ได้แต่ถ้าเราเอามาผ่ามาอะไรนี่น่าสนใจ นะครับผมเอามาเอาปากเร็วมาเนี่ยแข้งดีมันตีแรงมากเลยนะ นะครับผมตีแรงแข้งดีมากเลย นะครับก็นั่นแหละคือลักษณะปลาก๋อย อ่ะ คือยังไม่ได้พูดว่าลักษณะปลาก๋อยเก่งนะนี่ลักษณะปลาก๋อยเฉยๆแล้วไก่เชิงคืออะไรไก่เชิงก็คือตามความหมายของ พจนานุกรมแล้วเนี่ยโอ้โหเปรียบเทียบซะคือนะฮะคำว่าไก่เชิงนี่คนโบราณเขาก็เรียกไก่เชิงไก่พม่าเขาเรียกสองอย่างเรียกเป็นชื่อใหญ่ๆย่อยของไก่เชิงคือไก่ปลาก๋อย นะก๋อยเชิงก๋อยง่อนคือย่อยของเขานะไก่เชิงเนี่ยตามตำราแล้วเขาก็จะเป็นแบบลักษณะไก่เหลืองหางขาวล็อกมุดมัดซ้ายล็อกขวามุดปีกมัดขามัดปีกขึ้นมาตีข้อหัวหลักๆนี่คือไก่เชิงหรือไก่พนัสไก่เชิงพนัสประมาณนั้นนะครับไก่เชิงพนัสเนี่ยเป็นไก่เชิงที่ใกล้เคียงกับไก่ สมัยโบราณมากนะครับไก่พนัสนะครับผมนะแต่เราเอามาตีกับไก่พม่าในปัจจุบันนี้เขาก็จะตีพม่าลำบากหน่อยเพราะว่าพมัดพนัสมันจะเป็นไก่มัดหัวมัดแล้วพม่าทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีหัวให้มัด แล้วก็อาจจะโดนตีหัว บวมประมาณนั้นนะฮะนั่นคือลักษณะไก่ อ่า ลักษณะไก่ เชิง นะครับผมไก่เชิงก็คือเอาเป็นพนัสเป็นหลักและพนัสตียังไงก็ เข้ามาล็อกคอล็อกคอได้ก็นะจบละตีข้อหัวไปล็อกเข้าข้างนี้ก็ล็อกข้างนี้เข้าปีกก็ล็อกมัดปีกตีมัดปีกไก่มัดมุดไก่มัดตีไก่มัดตี ประมาณนั้นนะครับนั่นคือลักษณะไก่เชิงนะครับผม ก็ตีข้อหัวนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันแหละนะครับหัวบวมหัวลั่นได้ไขหัวพาหัว เลยแหละนะครับ นะแล้วก็ อ่า ลักษณะไก่ง่อน ทีนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ ก๋อยแล้วแล้วก็ไก่เชิงแล้วนะครับผม นะครับแล้วไก่เชิงตียังไงก็ตีอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็ถือว่า ก็ถือว่าพัฒนา ได้อีกนะครับเพราะว่าต้องเอาไปแบบเอาไปเติมหน่อยว่าอย่าเพิ่งไปกอดหลุดอย่าเพิ่งไปกอดรัดมามากรัดมามากๆเนี่ยมันหลุดได้ รัดมามากๆเนี่ยมันหลุดได้อย่าเพิ่งไปกอดรัดมามากๆนะครับนะ อ่าประมาณนั้นเหมือนปลาก๋อยอะไรอย่าไปมุดเยอะอะไรเงี้ยไก่เชิงก็อย่าไปมัดหลุดอะไรเงี้ยอ่ามันก็จะมีข้อเสียของเขาอยู่ นะแล้วก็ไก่ง่อนล่ะไก่ง่อนเนี่ยมันง่อนไก่ง่อนเนี่ยคนก็จะมองว่าเฮ้ยง่อนเนี่ยมันเป็นไก่พม่าหรือกะไก่เชิง ไก่ง่อนเนี่ยมันเป็นได้ทั้งพม่าทั้งเชิงทั้งก๋อยนะไก่ง่อนเนี่ยคำว่าง่อน คำว่าง่อนเนี่ย มันเป็น กระดูกโครงสร้างง่อน แต่มันจะเป็นพม่าก็ได้มันจะเป็นง่อนก๋อยง่อนก็ได้พม่าง่อนก๋อยง่อนเชิงไก่เชิงง่อนก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ พม่าง่อนก๋อยง่อนนี่ได้ยินอยู่เรื่อยๆ นะครับนั่นคือลักษณะไก่ง่อนถ้าเป็นพม่าง่อนนะมันก็จะเป็นไก่ที่แบบ ใหญ่ๆรูปร่างดีสวยงามนะครับผมซื้อมาแล้วนะครับแล้วก็เวลาเตะนะเขาก็จะจิกหัวบินตีหัวจิกหัวบินตีหัวตีแรงมากตีหัวนะครับตีหัวแต่ช้าหน่อยนึงนะฮะช้าหน่อยนึงนั่นคือลักษณะไก่พม่าง่อนแต่สมมติว่าลักษณะไก่ก๋อยง่อนก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอ่าปรับจำพวกดำเจาะเกาะแต่ดำเจาะเกาะนี่เป็นไก่ง่อนที่พัฒนาแล้วถ้าเป็นไก่ง่อนโดยโบราณเลยก็จะเป็นไก่ง่อนลักษณะรูปร่างดีสวยงามแต่เวลาตีก็ตีแบบล็อกคอตีทั่วไปปีกไม่ค่อยเข้า ไก่ง่อนเนี่ย พิงพิงพิงแบบบางทีจิกก็ตีหน้าอกก็มีพิงพิงล็อกคอก็ตีมันประมาณนี้นะครับผม นะแล้ว ลักษณะ ปลาก๋อยนะครับผม ลักษณะไก่ปลาก๋อยเก่งๆนะครับ กระดุมเม็ดนี้ติดก็อึดอัดเอาออกก็ โล่งไปโอ้ย นะครับผม ลักษณะปลาก๋อยเก่งนะฮะเป็นยังไงล่ะทีนี้ มันก็จะเป็นทั้งเชิง ก๋อย ง่อนอยู่ในตัวเดียวที่พูดมาทั้งหมด เอามันมารวมกันเอามามัดรวมกันเช่น ปลาก๋อยมันขาดอะไรมันขาดมันต้องขึ้นมาบนหน่อยนึงไปอยู่ล่างเยอะเกิน แต่ข้อดีของเขาคือปลาก๋อยปากเร็วแข้งดี ปากเร็วตีแรงอ่ะเอาปากเร็วตีแรงมา อ่าลักษณะก๋อยเก่งนะแล้วก็ ไก่เชิงพนัสเชิงพนัสเขาเก่งเรื่องอะไรเขาเก่งเรื่องไว speed ขาดี วิ่งอ้อมไม่เหมือนปลาก๋อยนะปลาก๋อยไม่ค่อย speed ขานะปลาก๋อยยี่อยู่นิ่งๆเนี่ย speed ขามาแล้วก็ขึ้นบน ประกบ ประกบล็อกหลุดล็อกหลุดล็อกหลุดประกบล็อกหลุด นะฮะแต่เขาจะเก่งเรื่อง speed ขาและก็การขึ้นบน อ่ะเอาเข้ามา แล้วก็ไปเอากับง่อนเอากระดูกโครงสร้างมาแล้วก็เอาคำว่ายืน ประกบ ประกบหลังง่อนมันจะยืนตรงๆประกบแค่ว่าเนี่ยเท้าบ่าตีเนี่ย เอาสามอันมารวมตัวมารวมกัน และให้มันลงตัวนะครับมันก็จะเป็นครบเลย เป็นไก่ตัวหนึ่งที่ปากเร็วแข้งดี นะและลักษณะรูปร่างดีสมส่วนดีนะดุดันโครงสร้างดีผิวดีขึ้นมาบนเวลาตีก็ปึ๊บมีขึ้นบนมีเดิน อ่ามีขึ้นบนได้จากเชิง มีเดิน speed ขาได้จากเชิงนะ อ่ามีปลาก๋อยอยู่ในตัวปากเร็วจิกพอเข้าถึงปั๊บปึ๊บปั๊บจิกบินแข้งดีจากปลาก๋อยบิน โครงสร้างใหญ่จากง่อนไม่กลัวใครให้เขาตีเราบ้างก็ไม่ต้องกลัว ไม่พูดมานี่นะ ไม่ง่ายนะครับ นะเพราะอยู่สักห้าปีได้มาสักสองตัวก็ถือว่าเก่งมากเลยเพราะว่าตัวนั้นมันต่อยอดได้นะครับ แล้วก็ใช่ว่ามันจะไปต่อยอดแล้วมันจะเก่งเหมือน เหมือนพ่อมันอีกนะ เออนะครับไม่งั้นก็ก็คงไก่เก่งเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะครับ นี่คือ ลักษณะปลาก๋อย นะครับผมลักษณะปลาก๋อยเก่งๆนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็คือ ก๋อยเชิงง่อน